เอาละครับผมสวัสดีครับแล้วก็พบเกม douluodalu กันเช่นเคยนะครับในวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะอ่าซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นวันนี้หรือเปล่านะเพราะว่าอ่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในตู้ของผีเสื้อปีศาจนะครับแล้วก็อ่าจิตของผีเสื้อปีศาจเนี่ยเพิ่งออกไปเนาะอ๋อคือขุมวิญญาณแหละครับผมนะแต่ผมชอบเรียกว่าจิตเฉยๆนะอ่าตู้ขุมวิญญาณมันเพิ่งออกไปนะก็เลยแบบมันทับลายนะก็เลยวันนี้เพิ่งเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมพร้อมกับเงื่อนไขแบบ อ่าเขาเรียกว่าสุดจริงนะครับผมนะฮะ มาดูกันครับผมนะฮะมันชื่อว่าพุ่มหญ้าผีเสื้อหลงนะครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของผีเสื้อปีศาจนะครับมีรางวัลอยู่ข้างล่างตามที่เห็นเลยนะ โดยการ จะเอารางวัลพวกนี้เนี่ยเราต้องเก็บอ่าเหรียญตาของผีเสื้อหลงนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นม่วงๆเนาะซึ่งพวกเราในช่วงเช้าวันนี้อาจจะเคยกดรับของในทางด้านตัวร้านค้าไปแล้วแล้วก็อาจจะไม่ได้สังเกตเนาะรวมถึงผมด้วยนะครับ เอามาดูที่ยี่สิบแต้มนะครับผมเราจะได้สัญญาวิญญาณสีม่วงเนาะสามสิบแต้มเราได้กระดูกอ่าเลือกนะครับผมเลือกกระดูกแขนขา เอส เอส อาร์ สี่ดาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้พวกคุณกระดูกแน่นขึ้นนะในส่วนที่มันหาไม่ได้หรือหายากนั่นเองนะครับ อ่ารวมไปถึงอ่ากล่องเลือกคริสตัลศาสตราวุธนะครับผมมันจะเป็นสีแดงเหลืองม่วงไปจนถึงน้ำเงินนะครับซึ่งตรงนี้ก็ดีมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับอ่าอันต่อมาครับผมห้าสิบแต้มนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่โคตรดีอีกเช่นกันครับผมนอกจากคุณจะสามารถเลือกกระดูกลำตัวกระดูกอ่า หัวนะครับผม คุณยังสามารถเลือกแกนสำคัญในส่วนหัวเพื่อเอาไปอัพพวกแบบหัว อ่าประจำตัวพวกคุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เอส พี ตัวไหนก็ช่างเนาะที่พวกคุณอวยเนี่ยก็สามารถเอาไปเสริมได้นะครับผมโดยหากเลือกเป็นแกนสำคัญเนี่ยจะได้ถึงสามแต้มเลยนะครับผมนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายอ่ะอันรองสุดท้ายครับผมคือหกสิบห้าแต้มเนาะเป็นกระดูกส่วนหัวนะครับผมของเทพนะครับนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีครบทุกเทพเลยนะอ่าทั้งสี่เทพนะครับผมเทพสมุทรเทพทูตสวรรค์เทพรากษสรวมไปถึงเทพทำลายนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยสามดาวเนี่ยหากคุณไปประมูลในร้านค้าที่มาในวันพุธนะครับบอกเลยว่าเสียเพชรแบบโคตรเยอะนะครับ นะ รวมถึงเนี่ย อาจจะไม่มีคนลงขายด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่หายากเนาะใส่เองอาจจะดีกว่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยเวลาหากคุณ ร่วมกิจกรรมได้เนี่ยก็อย่าลืมดูดีๆนะครับผมเดี๋ยวเลือกผิดนะฮะโดยเฉพาะสีที่เหมือนกันอย่างทางด้านเทพสมุทรแล้วก็เทพรากษสนะครับผมคุณต้องเบิกตาดูดีๆนะฮะผมก็เคยเลือกผิดรอบหนึ่งนะแต่ดีที่นั้นเป็นแค่แขนสองดาวนะครับผม นะฮะตรงนี้แนะนำนะครับผมว่าตั้งใจดูดีๆนะสีมันแทบจะเหมือนกันเนาะทั้งที่ทำให้เทพรากษสมันเป็นสีม่วงไปเลยนะครับผมไม่รู้จะไปก๊อปเป็นสีฟ้าทำไมนะ มาดูอันสุดท้ายครับผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นการซิงก์กับกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ชื่อว่าค่ายกลนะฮะเอาไม่ใช่กิจกรรมสิมันเป็นอ่าฟีเจอร์ใหม่ของเกมนะครับผมเป็นระบบใหม่นะฮะคือค่ายกลเนาะอ่ามีการเพิ่มตรงนี้เข้ามานะฮะส้มชุดแอสโตเลมนะครับผมตรงนี้ไม่คือไม่รู้มันคืออะไรนะฮะเอาเป็นว่าเราน่าจะสามารถเอาไปหลอมได้นะครับผมในตัวเรานะครับในในค่ายกลนะฮะ นะในค่ายกลซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ายกลเนาะก็คือของที่มาใหม่นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะซึ่งก็เข้าไปดูแล้วไม่รู้เลยว่ามันคือชิ้นไหนนะครับผมก็เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันนะฮะดูจากท่าทางแล้วเนี่ยอ่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถหาได้เนาะ ทีนี้มาดูที่หอ หอกลิ่นกลุ่นของเขานะครับผมเป็นการขายพวกเหรียญพวกนี้นะฮะอ่าก็จะมีแพ็คสามร้อยเพชรต่อวันนะครับผมอันนี้ขีดว่าต่อวันนะฮะคือซื้อทุกวันนะกิจกรรมก็จะลามไปถึงวันที่อ่าวันที่เจ็ดนะครับผมนะฮะก็โอ้บอกเลยว่าแพงเนาะนะครับ <laughs> ใครมีงบก็ซื้อเลยนะครับผมผมแค่ขอแค่ดูแบบห่างๆก็พอนะฮะอ่าแพ็คยี่สิบบาทเนี่ยก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับผมนะฮะก็จริงๆผมว่าหลักๆที่เราซื้อเนี่ยคงจะเป็นตาผีเสื้อหลงมากกว่านะครับตาผีเสื้อนะ หลักๆเราอย่างอื่นเราคงไม่อยากได้เท่าไหร่หรอกครับผมแล้วก็แพ็คเก้าสิบเก้าบาทนะก็จะได้ของลักษณะเดินแบบนี้เนาะทีนี้มีหกสิบเพชรนะครับผมต่อการซื้อเหรียญหนึ่งเหรียญนะฮะตรงนี้ก็ อ่าใครไหวก็เอาเลยนะครับผมนะเพราะว่าสิบเหรียญก็เท่ากับหกร้อยแล้วเนาะเนี่ยหากดูคุณซื้อคนนี้ไปดิโอ้โหหมดตูดนะครับผมนะหมดนี่เนี่ย นะฮะนี่ก็เป็นร้านค้าเล็กน้อยของมันนะครับไม่ค่อยแบบเยอะเท่าไหร่ <coughs> ทีนี้มาดูที่กิจกรรมหลักของมันนะครับกิจกรรมหลักของมันเนี่ยค่อนข้างอับปีนะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะฮะมันค่อนข้างแบบบังคับนะฮะไม่ไม่ไม่ค่อนข้างหรอกมันบังคับเลยแหละนะครับ มันจะมีระดับง่ายดายนะครับผมระดับง่ายดายเนี่ยไม่ว่าเป็นใครก็สามารถลงได้ครับผมจะเป็นแบบเดี่ยวหรือลงดันก็ได้นะครับผมไม่มีจำกัดรอบด้วยนะครับแต่หากปรับอะไรก่อนที่ไปรอบต่อไปเนาะเรามาดูที่ของรางวัลก่อนละกันนะครับหากลงง่ายดายนะเราจะได้เหรียญทางด้านผีเสื้อหลงเนี่ยอ่าสองเหรียญนะครับผมได้แหวน ห้าสิบ เค หนึ่งวงนะครับเป็นของสายงูนะตรงนี้เนี่ยแล้วก็อ่ามี เขาเรียกอะไรนะ กระดูกของเทพนะครับผมตอนนี้สามดาวเนาะไม่รู้มันสามดาวจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับอ๋อสุ่มไม่เกินสามดาวเนาะหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่ะก็อาจจะมีหนึ่งดาวเยอะซะมากกว่านะฮะรวมไปถึงทางด้านจิตวิญญาณไฟละอุนะครับผมตรงนี้เอาไว้อัพทางด้าน อ่าวงแหวนหลอมนะครับนี่คือระดับง่ายดายนะ ทีนี้มาดูระดับระดับยากเย็นนะครับผมนะ ระดับยากเย็นเนี่ยของรางวัลก็เพิ่มขึ้นมาแบบอ่าอู้ฟู่นะครับผมแต่สิ่งที่มันยากที่สุดคือการที่มันต้องการเงื่อนไขนี้นะครับผมมันต้องการวัวสรพิษหรืออ่า น่าจะชื่อเออหมิงป่ะลืมละนะครับผมไม่รู้เออหมิงหรือต้าหมิงนะลืมชื่อไปแล้วนะฮะเอาเป็นว่าวัวสรพิษละกันครับผมมันต้องการวัวสรพิษในทีมหนึ่งแดงนะครับผมต้องมีคนที่มีวัวสรพิษหนึ่งแดงในทีมนะถึงจะสามารถลงระดับยากเย็นได้นะครับนะอย่างผมกดให้ดูเนี่ยเนี่ย ครับผม เนี่ยไปไม่ได้นะครับเพราะว่า เงื่อนไขวิทยาจารย์มันไม่ตรงกันนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าไอตัววัวสรพิษเนี่ยมันมาก่อนเซียนเต้าหลิวเข้าราวๆสักสิบกว่าวันนะครับผมหรือราวครึ่งเดือนนะฮะแน่นอนครับผมว่าไม่มีใครไปบ้าสุ่มมันจนแบบสุดหลอดแล้วครับผมยกเว้นแต่ผู้เล่นที่อ่าไม่ได้สนใจเรื่องแบบว่าจะเอาทีม meta สุ่มเพื่ออยากสุ่มเฉยๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนฮะชัดเจนเลยว่าพวกเราเนี่ยจะมีต้าหมิงกันเนี่ยแค่สามเหลืองสี่เหลืองแค่นั้นเองครับผมรวมไปถึงคนที่ไม่มีอย่างผมเนี่ยก็คือแบบหมดโอกาสโดยสิ้นเชิงนะครับนะตรงนี้เนี่ยแต่ของรางวัลที่มันให้มาก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะดูอย่างของที่มันเพิ่มมาก็เป็นกระดูกของระดับ SP เนาะ อ่าพวกนี้นะครับรวมไปถึงอ่าตัวผลึกเทพสีแดงนะครับผมย้ำว่าสีแดงนะอันนี้ถือว่าดีโคตรๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มีพวกแกนเลือกแขนขานะครับผมตรงนี้เนี่ยสามอย่างที่เพิ่มเข้ามาก็คือถือว่าดีครับผมนะฮะถ้าหากว่ายากเย็นว่าดีแล้วครับผมไปดูระดับมหานรกกันนะครับนะไอ้ยากเย็นต้องการสองแดงใช่ไหมมหานรกต้องการหนึ่งไอ้ต้องการห้าแดงนะครับผมตรงนี้บอกเลยว่าหายากโคตรๆนะครับผมแค่เฉพาะไอ้ตัวสองแดงสามแดงเนี่ยก็หาไม่ได้แล้วนะพอห้าแดงเนี่ยหมดโอกาสเลยนะครับผมนะฮะตรงนี้คือเราต้องมีอ่าทางด้านวัวอสรพิษหนึ่งตัวครับผมในทีมนะ นะครับเพื่อทำการลง อ่าดันนะครับผมนะของรางวัลครับผมก็มีการอ่า อัพขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเทียบที่หนึ่งนะลืมนะฮะอ๋อมันก็แทบจะจำไม่ได้เนาะนะฮะก็มีการอัพทางด้านอ่าจิ๊กซอว์รูปดาวนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ากลุ่มดาวชิปนะฮะซึ่งจะไป sync กับกิจกรรมใหม่ที่เป็นอัพปิดเป็นอ่าคอนเทนต์ใหม่เนาะเป็นชื่อว่าค่ายกลนะครับผมที่เราเพิ่งอธิบายไปเมื่อวันศุกร์นะครับรวมไปถึงอ่ากระดูกส่วนอกของอ่ากระทิงนะครับผมแล้วก็ยังเป็น อ่าพวกแบบตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็คือเลือกแกนสำคัญนะฮะซึ่งรอบก่อนมันเลือกแค่เฉพาะแกนธรรมดาเนาะรอบนี้มันเลือกส่วนหัวได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะแต่หลักๆเลยคือเงื่อนไขมันยากจนเกินไปนะฮะ นะต้องการวัวอสรพิษห้าแดงเนี่ยมันจะหามาจากไหนนะครับเดี๋ยวพาส่องดูนะฮะผมอยู่เซิร์ฟพยัคฆ์ปีกคู่ห้าใช่ไหมผมจะส่องดูทาง เอส เอส อาร์ เนาะวัวอสรพิษนะครับ นะ วัวอสรพิษนะเซิร์ฟผมมีคนมีวัวอสรพิษแค่สิบเจ็ดคนนะครับและในบรรดา หมู่คนเหล่านี้ครับผมสูงสุดแค่หนึ่งแดงนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาอาจจะเลิกเล่นไปแล้วบางส่วนนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าหมดโอกาสนะครับทีนี้ จากที่เราดูที่เซิร์ฟครับผมตอนนี้จะมาดูที่เขตการต่อสู้นะครับในเขตต่อสู้ของเซิร์ฟผมณปัจจุบันนะครับผมนะดูอย่างอันดับหนึ่งเนาะอ่าคุณซูหยางเขาเนี่ย ก็ยังมีแค่สีเหลืองนะครับนะดูนะครับผมนะฮะสิบอันดับแรกนะครับ เหลืองล้วนๆนะครับผมยี่สิบอันดับแรกก็ยังเป็นเหลืองล้วนๆนะครับสามสิบอันดับแรกก็ยังเป็นเหลืองล้วนๆครับผมสี่สิบอันดับแรกก็มีสองแดงโผล่ขึ้นมาเนาะแอนทิวนะครับผมตัวนี้อ่าคนนี้เขาน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นว่าเข้าสำนักเนาะแล้วก็อ่าอายุเซิร์ฟมันก็เป็นปีกว่าเนาะแต่เวลหกสิบสี่ก็แสดงว่าเลิกเล่นไปแล้วนะครับ นะก็จน top ห้าสิบนะครับก็ยังหา คนไม่ได้เลยครับผมยิ่งอ่าแล้วใหญ่เลยนะคือต่ำกว่านี้ก็คงจะเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะครับเพราะงั้น อ่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะโชคดีเฉพาะพวกคุณอ่าพวกคุณที่อยู่กับสุลต่านที่เขาสุ่มทำดาวกันเยอะๆหลายๆตัวเนาะคุณก็สามารถขอให้เขาช่วยลงได้นะครับแต่เขาคงจะช่วยคนในสำนักเขาก่อนเนาะไม่ก็คนที่รู้จักคนที่สนิทกันนะเพราะว่ามันมีสิทธิ์แค่อ่าวันละสองครั้งครับผมยากเย็นสามครั้งนะฮะส่วนง่ายดายเนี่ยลงไปเลยครับผมไม่มีจำกัดนะฮะ นะเอาเต็มที่ไปเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาพูดเรื่องเหรียญนะครับผมนะฮะรักแห่งผีเสื้อหลงนะครับผมเหรียญตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถได้มาหนึ่งเหรียญต่อการใช้ stamina หกสิบแต้มนะครับผมซึ่งจะสามารถรับได้สูงสุดแค่วันละสิบแต้มนะครับผมก็คือหนึ่งวันเนี่ยคุณใช้อ่า stamina ครบหกร้อยเนาะคุณก็จะเหรียญมาแค่สิบครับผมซึ่งมันได้สูงสุดแค่วันละสิบนะฮะเพราะงั้นอ่าหากไม่ได้ก็อย่าไปสงสัยมันนะครับผมลองอ่านเงื่อนไขนิดหน่อยนะฮะ นะก็กิจกรรมมีแค่นี้ครับผมนะฮะไม่มี อ่าอะไรแต่แนะนำมันเนาะแต่เดี๋ยวตีให้ดูสักรอบหนึ่งเนาะอยากรู้เหมือนกันว่ามันเก่งขนาดไหนนะฮะลองเข้าไปซัดดูนะฮะจริงๆผมว่ากิจกรรมไม่น่ายากนะ น่าจะที่เงื่อนไขซะมากกว่านะครับผมอ่ามีแค่นี้เหรอ งั้นก็กดบัฟแล้วก็กลางโล่ไปเลยนะครับผมน่าจะตายในการโจมตีครั้งเดียวนะคิดว่า ตูมครับผมนะว่าแล้วนะครับ <laughs> มันง่ายนะแต่เงื่อนไขที่ลงมันยากเฉยๆนะครับมอนมัน damage ไม่สูงนะ อ่านี่เราได้แหวนอ๋อ ไม่ได้เหรออ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหหนักหนักเลยนะครับผมนะของรางวัลนี้กากกว่าที่คิดนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เนาะเป็นการรีวิวกิจกรรมคร่าวๆนะครับกิจกรรมสายฟ้าแลบของเกมนี้นะฮะแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยอ่าสุดยอดเลยนะครับผมทำไมมันไม่ถามหาคนที่มีแบบว่า อ่าพวกแบบเต้าหลิวพวกแบบหลงหลงอะไรเงี้ยนะฮะถังซานเทพสมุทรอะไรเงี้ยอะไรก็ว่าไปนะครับมีตั้งเยอะตั้งแยะนั้นไปถามหาตัววัวสรพิษนะฮะ ไม่รู้มันไปสิกับผีเสื้อปีศาจตอนไหนนะฮะแต่ไม่แน่เนาะมันอาจจะสนิทกับใน อ่าตัวละครในภาคสองนะครับผมซึ่งผมไม่รู้เรื่องนะฮะไม่ได้ดูนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม